ไปก็อายเขา งั้น ข้าวางปืนแล้ว เรามาแบ่งทองกันแบบง่ายๆดีกว่า
มันจะแบบง่ายๆได้ยังไง
ง่ายๆยังไง
เอ้าก็แบ่งไงแชร์ ง่ายๆก็ simple ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาแบ่งทองกันแบบ simple to share
Simple to share
โอ้ยกว่าจะจบได้ อ่ะ ออกออกได้แล้วเลิกเลิกเลิกอินแล้วเลิกอินได้แล้ว
ข้าว่า ข้าว่านะ ผมว่านะ
อ่า
เอาข้าว่าข้าดีกว่า เดี๋ยวจะข้าข้ามาละ ข้าว่านะ นอกจากที่เราจะแบ่งทองให้กันและกันนะข้าว่าพรุ่งนี้เราเอาทองไปแบ่งให้โรงเรียน
โอ้ดูหล่อเลยอ่ะ
เปิดดูก่อนว่ามีหรือเปล่า
ชื่ออะไรนะมอตมะ มอตมะหล่อมาก
มอตะ
ก็ ละครจบแล้วครับปรบมือ พอใจก็ส่งเสียงกรี๊ดได้ฮะ แล้วนี่ ดนตรีมา
เมื่อเธอยังสัญญา อย่าเก็บวาจาเมื่อเวลาแปรเปลี่ยนไป ให้เธอหมายมั่นคงและอย่าหลงไปเชื่อใคร ตะวันส่องเป็นแสงสีทอง เพื่อจากคนลองให้ความรักเธอฝันเมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู่นิรันดร์ รางวัลจากความฝันความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ บนทางเดินที่มีความหนักทางไม่ไกล ให้ฉันคงเกิด ช่วยกันช่วยกัน ช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่ทิ้งให้เสียก่อน
จะร้องเหรอ
ให้เราเรา ให้เธอได้ไปแน่นอนจึงเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามเหนื่อยอ่อน คอยอวยพรให้เธอ ได้ นิรันดร์
นะฮะก็ขอบคุณมากเลยนะครับที่ ชมพวกเราจนจบ
ครับผม
อ่ะ
บนทางเดินที่มี ความงาม ถ้าจะความไว้ไปฉันคงเดินฉันจะพร้อมช่วยเธอเสมอ เพียงตัวเธอไม่หนีไปเสียก่อน จะปลอบดวงใจให้เธอหายร้าวราน จะเป็นสะพานให้เธอเดินไปแน่นอนจะเป็นสายน้ำเย็นดับกระหายยามโหยอ่อน คอยอวยพร ได้ นิรันดร์ตะวันส่องเป็นแสงสีทอง กระจายพลองไปพองและสร้างสรรค์เมื่อดอกไม้แย้มบานให้คนหาสู้ไม่หวั่น คือรางวัลแห่งความฝันอันยิ่งใหญ่ ให้เธอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แม่ อุ้ย